สวัสดีครับ วันนี้นะครับผม ช่าง蚓้ำจะพามาดู โซลาร์เซลล์การเกษตรอย่างเต็มที่เลยนะครับผม อันนี้จะเป็นเดี๋ยวแนะนำอันนี้ก่อน อันนี้จะเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับ มาจากนู้นแผงเราอยู่ข้างสระนะฮะ ก็ประมาณห้าสิบเมตรนะครับผม มาผ่านอินเวอร์เตอร์ที่เป็นโนเวม อ่า สองร้อยยี่สิบโวลต์ สิบเอ็ดแอมป์นะฮะตัวนี้ สิบเอ็ดแอมป์จ่ายได้ไม่เกิน สิบเอ็ดแอมป์ก็คือสามแรง แล้วเราก็ผ่าน สายมอเตอร์มานะ อันนี้จะเป็นมอเตอร์ตัวแรกนะครับผมเป็นมอเตอร์ตัวแรกก็คือ ตัวปั่นดินนะฮะตัวปั่นดินตัวนี้นะครับผม ตัวบดดินนะฮะตัวบดให้ละเอียด จะบดดินบด ขี้วัวขี้ควายก็ได้นะเดี๋ยวเราลองดูเลยเนาะ อืม อันนี้เราบดดินไว้อยู่นะก่อนจะทำงานเราก็เสียบไป แล้วก็ เปิดออนรอสักครู่นะฮะรอสักครู่ให้ ตัวมอเตอร์ทำงานเต็มที่ก่อนนะครับ นะฮะ มาดูดินทางนี้มาดูดินทางนี้ ดินจากก้อนที่เป็นก้อน ใหญ่ๆนะฮะที่เราตียากๆแน่นๆก็จะเป็นดินร่วนซุยเลยนะครับ นุ่มฟูๆเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นตัวตั้งต้นของดินปลูกเรานะครับผม ครับ ครับเมื่อกี้เราบดดินเลยเนาะ เอ่อมันก็จากดินก้อนใหญ่ๆเลย เราก็ได้เป็น ดินนุ่มๆนะฮะดินนี้เป็นดินเก่าในแปลงเก่าที่เราใช้เมื่อปีที่แล้วนะครับมันก็จะยังนุ่มอยู่แล้วก็ เป็นดินที่มีความชื้นแล้วก็ขุดง่ายนะครับผม ใช้เวลาขุดไม่มาก ตอนนี้เราก็จะเติมวัตถุอินทรีย์ โดยการ เอาขี้ ปุ๋ยคอกอันนี้จะเป็นปุ๋ยคอกนะขี้วัวขี้ควาย เอามาบดเหมือนกันนะครับผม ก็ใช้ตัวเดิมนี่แหละนะครับผมบด นะครับ เรารอให้มอเตอร์เขาทำงานเต็มที่ก่อน สังเกตรอบ สังเกตรอบ ตรงนี้นะ สังเกตรอบตรงนี้ ให้มันถึงห้าสิบรอบก่อนห้าสิบเฮิร์ตซ์ก่อนนะครับผม เอ่อ อ่าทำงานเต็มที่แล้ว ครับผม อันนี้เป็น เป็น ชานอ้อยนะฮะสับบดให้ละเอียดแล้วก็หมัก นะฮะหมัก อันนี้เราไม่บดนะฮะเราจะให้มันเป็น วัตถุอินทรีย์ที่มีขนาดใหญ่นิดนึง เพื่อที่จะให้ดินมันร่วนนะครับดินมันร่วนดินจะไม่แน่นมากนะครับผม เราก็เอาเข้าไปใส่ ในโม่นะครับผม แล้วก็ตัว ขี้วัว นะขี้วัวเมื่อกี้ขี้ปุ๋ยคอกเมื่อกี้เนี่ยเราก็เอาไปใส่โม่ แล้วก็จะมีแกลบ แกลบในสวนเรานี่แหละแกลบที่เรา สีข้าวจากโรงสีเรานะครับ ก็เป็นแกลบที่ ผ่านการ หมักหมมมาอยู่ประมาณสัก ปีหนึ่งจนเกือบย่อยหมดนะครับผม แต่ก็ยังมีแกลบใหม่ปนอยู่ อันนี้ก็เพื่อที่จะให้ดิน ยังร่วนอยู่นะครับผม สูตรของเราทำดินปลูกนะฮะอันนี้เป็นดินปลูกนะครับปลูกผัก ก็มีดินเก่าที่บดอยู่แล้วเนี่ย สิบส่วนนะฮะใช้สิบปุ้งกีนะฮะ แล้วก็มี ขี้วัวตัวใหม่เนี่ย ห้าห้าปุ้งกีนะครับผมแล้วก็มี ชานอ้อยนะฮะชานอ้อย อีก สามปุ้งกีนะครับผม แล้วก็จะมีขี้เกล็บเนี่ย อีก สามปุ้งกีนะครับผมก็รวมทั้งหมดก็จะเป็น อยู่ยี่สิบเอ็ดปุ้งกีนะฮะในการโม่แต่ละชุดนะครับผม ก่อนที่เราจะโม่เราก็ ยก โม่ขึ้นก่อนเพื่อไม่ให้ดินมันล้นนะครับผม โม่ขึ้นก่อน อ่าเราก็จะไปใช้โซลาร์เซลล์ตัวเดิมนี่แหละนะครับ ตัวเดิมนี่แหละ เราเปลี่ยนทางไฟนะฮะอันนี้อันนี้เป็นปลั๊ก power นะครับ ปลั๊กสามสายนะ ก็จะ ถอดตัวตัวถอดตัว ตีดินออกมาใส่โม่นะครับผม อ่ะโม่ตัวนี้ก็จะมี มอเตอร์นะฮะ มอเตอร์สามแรง นะครับผมมอเตอร์สามแรงสามเฟส นะฮะต่อแบบเดลต้านะครับ ต่อแบบเดลต้าก็คือต่อเป็นสองร้อยยี่สิบโวลต์เพื่อใช้งาน เพราะว่าอินเวอร์เตอร์มันเป็นอินเวอร์เตอร์สองร้อยยี่สิบโวลต์นะครับผม อันนี้ไฟมา ผมใช้ แผงสามร้อยสิบห้าวัตต์นะฮะ สามร้อยสิบห้าวัตต์ สิบแปดแผงนะครับผม อนุกรมเข้าแผงขนานเป็นสองชุด เพื่อให้มีไฟ พอนะฮะแม้กระทั่งแดดครึ้มๆเย็นๆหน่อยไฟก็ยังพอใช้นะครับผม ก็ก็ยังทำงานได้อ่ะเดี๋ยวเราโม่เลยนะครับผม ตัว ตัวโม่ผสมปูนเราเอามาผสมดินปลูกนะครับผม ตัวนี้ เขาเรียกโม่หนึ่งตัน สามารถรองรับ รองรับน้ำหนักได้ตันหนึ่งนะครับผม ดินในโม่นะ ใกล้ใกล้ ดินในโม่นะครับ ก็จะทำการผสมกันเข้าไปใกล้เลย เข้าไปใกล้ ไปใกล้เลย ก็ ก็ใช้เวลาไม่นานนะครับผมประมาณสัก สองนาทีประมาณนี้นะครับ สองนาทีเขาก็จะคลุกเคล้า คลุกเคล้าเข้ากันคลุกเคล้าให้เข้ากัน เสร็จแล้วเราก็จะ ดูใกล้ นะอ่า เมื่อมันคลุกเคล้าได้ที่แล้วนะครับผม ไม่นานฮะประมาณสองนาทีก็จบ ดินก็จะเปลี่ยนนะ เปลี่ยนมี วัตถุอินทรีย์ผสมอยู่ ครับผมดินสูตรนี้ผมเอาไปวัดค่า พี เอช ก็จะได้อยู่ที่กลางพอดีนะครับประมาณเจ็ดนะฮะประมาณเจ็ด เจ็ด พี เอช ประมาณเจ็ดอ่าอันนี้เราก็เอาเข้าแปลงได้เลยนะครับผม ก็คือเหมือนเราโม้ปูนนะฮะ ใช้ง่ายๆนะครับผม ทำคนเดียวทำงานคนเดียว วันละสองแปลงนี่สบายนะครับผม แปลงขนาด หก คูณ หนึ่งจุดสอง เมตรนะครับผม อันนี้เรา ก่อบล็อกเมื่อสามปีก่อนแล้วนะครับผม เนี่ยที่เราขุดออกไปเราก็เป็นบดดินเก่า ดินเก่าเราก็ไป บด บดเสร็จแล้วเราก็มาผสม ดินปลูกใหม่นะก็จะวนเวียนดินอยู่อย่างนี้นะครับผม แต่ดินทุกครั้งจะต้องเอาออกนะฮะแต่ไม่ทั้งหมด แปลงเนี่ย หนึ่งจุดสอง คูณ หก เมตรเนี่ย ก็จะอยู่ประมาณแปดคันรถนะครับ แปดคันรถเราจะได้ดินหนาประมาณสิบห้าเซน ก็เหมาะสำหรับปลูกพืชที่ มีราก สั้นนะครับอย่างพวกหอมพวกผัก ต้นหอมผักชี ผักกินใบนะครับพวก คะน้าพวก สลัดอะไรพวกนี้นะครับผมเราก็ ปลูกได้ประมาณหนึ่งปีนะหนึ่งปีเราก็ ขุดไป ผสมใหม่นะครับผม ก็ คนเดียวนะฮะคนเดียวก็ทำได้ประมาณสองแปลง สองแปลงแปลงเราทั้งหมดเนี่ย ประมาณสามสิบกว่าแปลงก็ใช้เวลาถ้าเรารื้อทั้งหมดนะก็ใช้เวลาประมาณ สิบห้าวันก็ถือว่า สบายๆนะฮะสำหรับคนเดียวก็ ไม่ได้ทำงานหนักมากนะก็ ทำไปเรื่อยๆนะครับผมทำงานในร่มทำไปเรื่อยๆงานของเราก็เก็บเมล็ดพันธุ์เป็นหลักเนาะ เพราะฉะนั้นดินจะต้องดีพอสมควรนะ ดินที่เราปรุงจะต้อง อดีใช้ได้เลยนะเพราะฉะนั้น เราก็ต้องขยันหน่อย <laughs> พืชก็เหมือนคนนั่นแหละนะครับ อยากกินของอร่อยนะถ้าของอร่อยเราปรุงดินอร่อย พืชก็โตดีนะครับแต่ถ้าเรากินของไม่อร่อย ปรุงไม่อร่อยพืชก็ไม่โตนะครับเพราะฉะนั้นอาหาร อาหารสำหรับพืชก็ต้อง ปรุงให้เรียบร้อยนะครับผม ธาตุหลักธาตุรองก็ต้องมีนะครับผมธาตุเสริม เพราะฉะนั้นเราค่อย ว่ากันอีกนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ